ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อย bot ใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหม กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยที่ชื่อว่า Soul Land New World หรือว่าเกมถังซาน MMO นั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนตัวของอาวุธลับนะครับที่จะปลดล็อกในตอนเลเวล 51 ก็คืออีก 2 วันข้างหน้าเนี่ยเป็นอาวุธลับที่เรียกได้ว่าแพงที่สุดในเกมแล้วมั้งนะน่าจะใช้เงินเนี่ยรวมๆประมาณ 90,000 บาทเพื่อให้ได้มายังไม่นับการตีบวกหรือว่าอื่นๆอะไรนะครับซึ่ง ในคลิปก่อนหน้านี้ผมพาเพื่อนๆแบบไปดูการเปลี่ยนคลาสแล้วใช่ไหมแต่เผอิญว่าผมอ่ะไม่เห็นไอตัวกล่องที่เป็นอาวุธลับใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าเชี่ยกูทำของ ID เขาหายหรือเปล่านะแต่อันที่จริงไม่ใช่ครับผมหาไม่เจออันดับแรกไปที่กระเป๋าครับ แล้วก็ไปที่คลังมันอยู่ในคลังมันจะเป็นไอเทมสีแดงๆตรงนี้นะครับตรงเนี้ยนะสังเกตนะครับ การวาดนกขนยุงลำแพนส่วนบนส่วนกลางส่วนล่างซึ่งเราต้องใช้3ชิ้นนะครับในการทำให้เป็นพัดขนนกยุงระดับ SSR ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยไอตัวพัดขนนกยุงลำแพนเนี่ยในถังซาน 3D เนี่ยเป็นไอเทมที่กากที่สุดแล้วนะแต่ว่าในตัวของเกม Soul Land New World เนี่ยเหมือนจะเป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีมากๆอีกชิ้นหนึ่งเพราะว่าไอเทมระดับสีแดงของอาวุธลับเนี่ยมันจะมี ตัวของ พัดขนนกยุงลำแพนแล้วก็เหมือนจะมีไอตัวที่มันเป็นเหมือน ไม่ใช่ดอกบัวเป็นเหมือนเข็มๆอ่ะอันเยอะๆอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับหลักๆคือตัวเนี้ยที่คุณโบบอกมาคือเขาซื้อ1ชิ้นนะในราคาประมาณ 28,000 เพชรม่วงนะครับซึ่งมันต้องประมูลแข่งกันผมก็เลยไม่แน่ใจว่าการประมูลเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์เขามีการประมูลหรือว่ามีคน drop แล้วเอามาประมูลแต่ตกๆก็คือ1ชิ้นเนี่ยก็คือ 28,000 เพชรม่วงนะครับแล้วก็สังเกตไหม ในคลิปก่อนหน้านี้เรายังมี960 ดอลใช่ไหมเติมเพิ่มครับผมเติมให้คุณเดียโบประมาณ 1,000 ดอลลาร์ เมื่อกี้เลยนะครับนี่300 300นะครับ100 300ก็ถ้าเราไปเติมเองเนี่ยนะครับ 1,000 ดอลเนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณ 30,000 35,000 37,000 อะไรประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแบบว่าแบบโดนหักเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แต่ว่าเผอิญว่าผมอ่ะเติมกับร้านที่เป็นสปอนเซอร์เราใช่ไหมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับผมเติม1,000 ดอลเนี่ยในราคาประมาณ 28,480 ประมาณนั้นคือลดลงเท่าไหร่อ่ะคุณลองไปคิดเอาดูนะ1,000 ดอล 28,000 อ่ะเชี่ยคือแม่งลดโคตรโมนะครับแล้วก็คราวนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะว่าเฮ้ยไอเทมของมันเป็นประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูอาวุธลับก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยมีประมาณไหนนะครับแล้วผมพาไปดูด้วยว่าของเซิร์ฟจีเนี่ยมันตึงอะไรยังไง อันนี้อย่างที่บอกครับไอตัวกล่องสีแดงๆของเราเนี่ยมันต้องทำการประมูลนะครับถึงจะได้มานะซึ่งแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยผมคิดว่าประมูลไม่เท่ากันแน่นอนเซิร์ฟ3เนี่ย คนเก่งค่อนข้างเยอะอยู่แต่ว่าเซิร์ฟ4คนเก่งเยอะกว่า เซิร์ฟ4คนน่าจะเติมแบบประมูลกันเยอะกว่าแน่นอนผมคิดว่าแต่ว่าเซิร์ฟ1เซิร์ฟ2เหมือนคนจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ผมคิดว่าตึงๆปัจจุบันเซิร์ฟไทยน่าจะเป็นเซิร์ฟ3กับเซิร์ฟ4นะที่แบบโอ้โหเห็นตัวละครแล้วถึงกับร้องอ่ะนะครับแล้วก็อันเนี้ยเป็นพวกไอเทมที่ผมคิดว่าน่าจะแบบนานแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจสังเกตมันจะมี2ไอเทมก็คือ พัดขนนกยูงลำแพนใช่ไหมแล้วก็ไอตัว ดอกเข็มสาลี่ใช่ไหมไอที่มันยิงแบบหลายๆนัดอ่ะนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีตัวของ ดอกบัวพุทธพิโรธถังหรือยังนะแต่หลักๆเห็น2อันนี้นะครับ ก็คือตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้ซึ่ง damage ของอาวุธลับเนี่ยจะเป็น damage ของตัวของเขาเองเลยนะจะไม่นับ กับตัวละครของเรานะครับแล้วก็คราวนี้เรามาดูครับเอฟเฟกของตัวของพัดขนนกยุงเนี่ยมันทำอะไรได้ผมคิดว่าช่วงต้นเกมน่าจะมีประมาณนี้3อันสีม่วงสีส้มแล้วก็สีแดง พัดขนนกยุงเนี่ยเป็น item ที่ ผมคิดว่าเกิดมาเพื่อ PVP อีกแล้วอ่ะนะครับทักษะของพัดขนนกยุงเนี่ยปล่อยขนนกยุงไปยังตำแหน่งที่เลือกนะ ขนนกยุงจะคงอยู่เป็นเวลา3วินาทีทุกๆ0.2 วินะครับมันจะสร้าง damage ตามความเสียหาย 60% ของพลังโจมตีของมันเองไปยังเป้าหมายบนพื้นที่นะครับพื้นที่จะตกอยู่ในความเงียบและไม่สามารถต้านทานได้หลักๆคือตัวพัดขนนกยุงเนี่ยจะเป็นการสร้าง damage แบบ AOE บนพื้นนะครับเป็น AOE กว้างเท่าไหร่เนี่ยไม่แน่ใจระยะเวลาคือ3วินาทีแต่ว่าจะสร้าง damage ทุกๆ 0.2 วิแสดงว่า1วิเนี่ย ทำ damage 5ครั้งนะแสดงว่า3วิที่เขาเขียนไว้เนี่ยคือทำ damage 15ครั้ง คูณจาก damage 60% 15 ครั้งอ่ะคิดดูดิแม่งโคตรแรงนะครับไอตกอยู่ในความเงียบเนี่ยถ้าเป็นเกมอื่นคือติดใบไม่สามารถต้านทานได้คือโดนยังไงก็ติดใบแน่นอนเพราะฉะนั้นตีมอนตีคนเนี่ยผมว่าใช้ได้หมดเลยนะครับตีมอนอย่างที่บอกเราก็วางไว้มันก็สร้าง damage เรื่อยๆใช่ไหมตบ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 ประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าเป็น item ที่ ถ้าช่วงแรกมีแค่นี้มันก็คือดีสุดแล้วแหละนะครับเนาะก็ต่อไปก็เหลือตัวของเข็มพายุดอกสาลี่ใช่ไหมที่น่าจะเข้ามาอันต่อไปนะครับประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวผมอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้หน่อย อันนี้คือสุลต่านของเซิร์ฟจีนเลยผมพยายามหาตัวของคลิปที่เป็นการใช้ skill ของพัดขนนกยุงนะแต่ไม่เจอครับเจอแค่แบบไอ้พวกเนี้ยเอามาให้ดูเล่นๆแล้วกันนะครับอันนี้คือตัวละครของสุลต่านเซิร์ฟจีนนะที่แบบไอชุดเนี่ย <laughs> 750,000นะครับแค่ชุดนะ 750,000 บาทนะครับกูจะบ้าตายนะครับ Holy shit แล้วก็อันนี้กระดูกวิญญาณส่วนหลังเนาะก็จะเป็นตอนเลเวล66นะครับแล้วก็อันนี้เป็นกระดูกวิญญาณส่วน เดี๋ยว อันนี้เป็นกระดูกวิญญาณส่วนนอกนะครับที่เป็นแมงมุมอ่ะเป็นกระดูกวิญญาณส่วนนอกปลดล็อกตอนเลเวล66นะครับประมาณนี้เนาะสังเกตก็จะมีตัวของ อันนี้กระดูกหลัง SSR ก็จะเป็นตัวของแมงมุมหน้าคนของถังซานใช่ไหมแล้วก็จะมีหางของหูเลน่านะที่เป็นจิ้งจอกแล้วก็ไอเนี่ยเป็นตัวเหมือนดอกบัวไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะแต่ว่า หางของหูเลน่าเนี่ยสวยอยู่นะครับเคยเห็นอยู่นะโอ้เรียกได้ว่ามันมีระบบแบบแปลงร่างอีกขั้นหนึ่งนะแล้วก็อันนี้กระดูกวิญญาณส่วนในนะครับ แล้วก็การ์ดเซตนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับ ไอเทมอันนี้คือสุลต่านเซิร์ฟจีนเอามาฝากให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวอยากให้ดูอันอื่นเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ ผมจะให้ดูตรงนี้นะครับนี่ คือเป็นคลิปที่เขาแบบเอา costume มาใส่ให้ดูก็คือไอ้ costume 6ปีกนี่แหละนะครับทูตสวรรค์6ปีกเนาะก็ราคาแบบ ไอตัวลูกกลมๆ1ชิ้นอ่ะมัน 15,000 ไอเนี่ยไอลูกกลมๆสีฟ้าเนี่ยมัน 15,000 เว้ย แล้วแบบ50ชิ้นอ่ะมัน 750,000 น่ะผมก็แบบโอ้โหแต่ว่ามันอาจจะมีกิจกรรมแบบเติมเงินแล้วแจกเพิ่มเยอะกว่าเดิมก็ได้เพราะว่าปัจจุบันมันมีกิจกรรมเติมเงินรายวันใช่ไหมเอาเพชรไปเปลี่ยนก็จะได้ตัวของพระจันทร์เสี้ยวมาเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเหมือนเขาไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เขาไปเอาจากจดหมายปะนี่ไงอ๋อนี่เขาน่าจะไปแลกมาแล้วครับเขาไปแลกมาแล้วโอเคแล้วก็แลกเสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยครับติด อันนี้คือเอามาโชว์เฉยๆนะว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ อยากให้ดูนะ หล่อเฟี้ยว costume ประมาณนี้นะครับอันนี้คือชุดนะแค่ชุดแล้วก็ทรงผมนะครับ ประมาณนี้แล้วก็คราวนี้ใส่ปีกนะแล้วก็มันสามารถแต่งคู่กับ costume หลายๆอันได้ด้วย เดี๋ยวมาดูนะว่าคุณเดียโบจัดขนาดนี้ไหมแต่ผมคิดว่า <laughs> พักไปก่อนเพราะว่าผมเห็นตัวของ costume ใหม่เป็นมังกรทองอันนั้นน่าเปิดเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเราแต่งใส่ได้เนาะว่าเราอยากใส่อันไหนอันนี้ส่วนหลังอันนี้ยังไม่มีในเซิร์ฟนะน่าจะเป็นหางจิ้งจอกไหมหรือไม่ก็ขนของฟีนิกซ์ ปัจจุบันเซิร์ฟเรามีแค่ตรงนี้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  ตรงนี้ยังไม่มีแล้วก็ปีกดำยังไม่มีปีกดำขาวไม่มีปีกอันนี้มีแล้วนะครับปีกสีม่วงเนี่ยต้องเติมประมาณ 1,000 โอ้ จริงด้วยขนหลังของฟีนิกซ์ครับเท่สัตว์เลยมันจะเป็นที่ติดลาย นี่ปีกขาว ขาวดำเนาะแล้วก็ปีกม่วงเนี่ย 1,600 เพชรม่วงไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่คือปีกแบบ6ทูต6สวรรค์ ไอตัวทูตสวรรค์6ปีกนะครับแล้วก็นี่มังกรทองนะครับแสดงว่าตอนนี้เซิร์ฟเราอ่ะมีมังกรสายฟ้ามังกรไฟแล้วตัวต่อไปเป็นมังกรทองแล้วผมไปเห็นอีเวนต์แล้วมันเป็นอีเวนต์ตัวของตรุษจีน ดูแล้วน่าจะเข้าเป็นตัวต่อไปครับนี่ชุดเท่ๆเอามาให้ดูนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูอีกอันนึงนะครับเป็นตัวของกิจกรรม ตรุษจีนนะครับมันน่าจะเป็นกิจกรรมเติมเงินสะสมไหมผมคิดว่าแจกอั่งเปาอะไรอย่างเงี้ยเป็นกิจกรรมที่ได้มังกรทองเมื่อกี้นะ หล่อแบบหล่อสัตว์เลยอ่ะ นี่ครับมังกรทองเป็นกิจกรรมเปิดรูเล็ตนะนี่ใช้เหรียญ20เหรียญในการสุ่มเนาะถ้าแบบเป็นสุ่มแบบเป็นครั้งใช่ไหม แล้วก็มีโอกาสได้ผมคิดว่าประมาณโอ้ มันมีส่วนหลังด้วยนี่เป็นฟินิกซ์ใช่ไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงส่วนหลังนะครับเป็นตัวของฟีนิกซ์แล้วไอตัวนี้ไงที่ใช้แลกไอตัวชุด costume ของผู้สวรรค์6ปีกเมื่อกี้อ๋อมันมีกิจกรรมให้แลกนะเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับมังกรทองก็ต้องมาดูทรงแล้วนะครับ นี่ กดได้ทีละ10ครั้งด้วยนะครับ กด1ครั้งก็ได้คือผมว่ามันเกลือแบบสุดขีดแล้วก็มีกิจกรรม step up นะสังเกตเราปลดล็อกเราเปิดกาชา30ครั้ง50ครั้ง100 200 500ครั้งเนี่ยก็จะมีแต้มด้วยน่าจะเป็นการได้ของรางวัลพิเศษนะเพิ่มเติม อันนี้เป็น costume ในกิจกรรมนี้นะครับก็กิจกรรมตรุษจีนนั่นแหละนะชุดสวยอยู่ถือว่าสวยเลยแหละนะครับประมาณนี้ นี่มังกร เป็นไงโอ้โหหล่อเท่อะ มังกรทองว่ะมันเหมือนมังกรของอาจารย์ใหญ่ปะ ที่เป็นตอนที่แบบเขาใช้ skill สามเหลี่ยมทองคำอ่ะทำให้ตัวของหลัวซานเผ่ากลายเป็นมังกรทองอ่ะไอตัวนั้นหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกัน หลักๆก็จะประมาณนี้ละกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอีก2วันเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวที่เป็น skill เต็มๆของตัว พัดขนนกยุงลำแพนให้เพื่อนๆดูอีกทีละกันเนาะก็ตอนนี้คือผมหาคลิปแบบในจีนแบบทุกอันแล้วนะดูยูทูบเบอร์ของจีนแล้วคือไม่มีใครแบบใช้เลยไม่ใช่ไม่มีใครใช้นะคือมันแพงเกินนะผมไปหาดูแล้วคือแบบมันต้องเป็นระดับแบบของแดงหมดตัวเพราะว่าผมไปดูยูทูบเบอร์คนจีนเหมือนเขาอาจจะเล่นสายฟรีก็ได้นะเพราะว่าของเขาเป็นของส้มทั้งตัวเลยนะครับแต่ว่าพลังค่อนข้างเยอะแหละนะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ